คานอไม่สรงคนนนา,า,นนงงาน,ะอ,นอวันมื้อนี้นี่ก็มาฮบทบจำเขาแทงกัมหนึ่งเอาในคานอตอนตาวันมื้อนี้ก็คาเดียวตั้งหัออวข้อ่าไล่เอกแคบหางใส่ในตัวลิกในคะานอแล้วเอาแคบหางใส่นในตัวลิกนั่นตีเลยใจแอบสั่งลายๆนะัยในคานอตีเลยใจแอบอันไดไวในคานอเดี๋ยวก็ตีเลยมีแคบหางไว้เส้นะี่คะเนอแคบห่างเขาคาดดีอยนเอาใส่ในตัวลิกนั่นนี่คะเนาะแบบนั้นกะ็ ตนเดาไอโกเขาเชื่อนำไปมีนั่นใน к а เขาหล <Wow! S 1> ุดเอาอะไรในเฟซตู้ใน к น н หลุดเอาอะไรพี่ๆใน к а ค а л าอกคาพอคาละเอียบอในไม้เย้าเขาคาขอด้วยชงเหมือนะติกในะ а н а л ติป็นน้อยจังไหนใน к а น а ไเป็นดแยดม่าโอยก้เขาเข้ามาใหม่ๆได้มันติปินไม่จังไหน к а н ด л ติป็นไว้จังไหนคืออ้ยก้เขาใน к а н คาเดมารันนี่ว่าไลไลายปืนมันตั้งหลังนั่นใน к น н คืออ้ยก้เขามาดี แคปสองอันสั้นกันไว้ในในคานอเนาะพอเยาะก็อ hmm. ันในคาน้ำม <rawd> ันจะมีไายละคาดีวงนี้ก็ของคานาะอันในคือก็คาเลือกเป็นสีในคานาะปื้อนตั้งแต่มันอันในคือเลือกเป็นมีหางในคานาะคือมันลายอันเขาคาเฮ็ดในก้อยในคานาะอันในซ้ำจะเป็นน้ำมันในคานาะั้งใหญ่มันตั้งกว้างเยาะกออในจะเป็นอันในีะเป็นแคบหางอันคึกมาในแอปในคานอเพราะมาแทนตั้งนานในอันแคบหางสออนชั้นอันนั้นจะเป็นหางในพวกเอาในคานอโอเค ในนี้ก็คาเดม่าเลือกอันเป็นสีใ่คานอนในค่ะบเนหน,นังว้าวคาเคดไปเลือกคิวแรงในคานอนคาเดียวคาเดียวเคล่าพังเข้าคาเดเตรียมลิงมันเหมือนในคานอนโอเค เตมเปลิกใต้กอลายในคนนอดิคอังกฤษกอลในคันนอวอขาอขารลายขย้าวอลามาลายต่เป็นตัวลิกมาแน่ในคันนอนวอขคามาลายตัวลึกมันกําหนึ่งคันนอคาร์เด้ตตัวลกกันนในคันนอพอเยากอคารดซขอบมาแน่แต่เลยมาที่ม้วนๆในคันนอ ในคับตรงมุ่นมนในคะับเนาะอันนี้เป็นส่ขอบตัวเลขน,นะคะ่ทีมันไม่จช่นน,นะะี้ในค่เนาะโอเคพอคารหลเังไนเอโกคือเก,ยอยก,ออกขมาทีอนเ,นนาาอเนน็นนาทั้งในคับเนาะเกคันนี้ตัวลขกันค่บเนาะพวกคันนตัวลขกเอโคือมาตีเในคับเนาะพมาตีเอ,นะะนะะอ,เอในคือ,อกขอลื่นมาพวกเอกขอมาญาากตัวในคับเนานะ คือเข,าขา้าคาเขากับเลือกมันแควห่างในขนอะอันนี้ครับเพามันมาตีจ้าไหนเอาคือไ้ก็ขอนนุญาตินีครับในขนะเหมือนนงว่าใครเอาแคบพงังเขาคเดียวแคบพังหมอกในขนะ,ะ,นะขาเดียวแคบห่างในหมอกในใส่ด้นี่ครับในขนะเดี๋ยวหมอกนะในฐาทาน่า้ในขนะนี่ครับ ในคณะเพราะคำว่าเาปิดได้ในเป็นเตียนเขียงมันในคณะเตียคือหมอกมันอยู่มหมอกไรลนคณะเน,ะนคะ่ะเพราะขาใครขึ้นแพดเป็ดก่อนนี่กันในคะนะ่ะในคะ่ะขึ้นใครเอาไม่ก่อนนี่กัดที่แคบห้องในคณะ,นะบนนว่าเดียเอาแคบห้งองในในคะ,นะก็นค่ครับ พวกรามาปิดแล้วก็ได้เป็นเจ้าหน้าในคณะบนคะพอกรใครแค่ห้างนนี้ขายแค่ห้งนีขึ้นในคณะ,ะมันหนังว่าในคณะคาเดียวแค่ห้างมันเป็นห้างเลืนในคณะ นะครับคาเดียกแค่วางลงเดือนหน้านะครับพอยรก็เขาคามาลายขอบมันหนึ่กันเนาะคือมันเป็นสีขาวหนึ่กันเนาะนะครับ เดี๋ยวไป่น้อยจังไหนในแคนนอนแล้วเอาแค่หังใส่ในตัวลิกใน,คน่คันนอนไล่มัน,น,มน,นไหนก็มีไว้าเจอไหนก็ในแคนนอนแล้วเอาแค่หังใส่ตัวลิกสังเกตว่าไอ้กอเขาแลานคลิปในย่อไหนก็อย่า,ยาลืมกดไลค์กดแชร์บันเขาในคันนอนย่อยก็อย่าลืมกดติดตามผันช่องอยูทูปเ,เขาในแคนนอนอ๋อค่ะสังเกตว่าไอ้กอเขามีตั้งอัถึงไว้ใครคาเฮ็ดคลิปเจ๋งลูกในก็ลมันตั้งถึงไว้ติดใจคลิปในคันนอนคาดีขึ้นมาเฮ็ดในไอก้กอเขาในคันนอน โอเคาตัดคลิปในกกคาดีย,ยุอนปอกันได้่อนในแนแนไใสูงก็เขากูก็คะ